ตัดเป็นกองเป็นกองไว้ลมแห้งแห้งวันนี้พาพี่แพตตี้คนสวยมาลองรู้ดูเที่ยวพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพาเพิ่นมาไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ คุณนะเขาจะไอเขาจะมาไถทิ้งแล้วเด้อจ้าเด้อเขาจะมาไถทิ้งแล้ว พี่สุวรรณก็
เนี่ย คล้ายๆต้นคะน้า
ค่ะใช่ใช่คล้ายคล้ายต้นคะน้า พี่สุวรรณบอกว่ารีบมาเก็บเอาไปกินเขามาดูวันนี้มื้อนี้วันนี้รถเขาเข้ามาตั้งสามคัน ไอ้ผัวพี่สุวรรณถามว่า เออเขาจะเอาเขาปลูกไว้หรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ได้ปลูกอันนี้เขาจะไถทิ้งเพราะมันเป็นเม็ดปีที่แล้ว ให้รีบมาเก็บไปกินใครอยากได้ก็รีบมาเก็บไปเอามาเก็บเอาค่ะเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะคะ นะสุดยอดเลย หืม หืม พี่น้องเลย ไปก่อน เดี๋ยวจะหาไม่เจอ นี่สวยเลือกได้เลือกเอาแต่ยอดจังสี่ไปเลยจ้ะ ก็ได้ เด็ดจังสี่เลยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ช่วงนี้อยากกินก็รีบมาเก็บไปไว้จะกินกัน แล้วพอเขาเอ ไถทิ้งแล้วจะไม่ได้กิน
ก็ปลูกใหม่ต้องรอ
รออีกสามปีหนึ่ง
รอพฤษภาไม่พฤษภา พฤษภาก็ได้กินแล้วถ้าเขาอนุญาตนะแต่เขาไม่ให้เก็บ
เขาจะปลูกอย่างอื่นค่ะเขาไม่ปลูกกวางตุ้งค่ะ
ที่อื่นอ่ะ
โอ้อย่างอื่นที่อื่นเราก็ไม่เข้าไปเก็บค่ะเพราะว่ามัน
เดี๋ยวถูกจับ
เออแล้วถูกจับแล้วอีกอย่างเขาปลูกเออเขาใส่เออเขาใส่ยา
ยาอ๋อ
ใช่เราไม่สามารถไปเก็บเข้าไปเก็บของเขาได้
แต่นี่คือเขาไม่ไม่ใช่ไหม
อันนี้ไม่ค่ะนี่คือเขาจะมาไถทิ้งอยู่แล้ว
อ๋อไถทิ้งเพราะรักธรรมชาตินะ
อันเมล็ดปีที่แล้วค่ะ เมล็ดปีที่แล้ว
แต่น้องจอยก็อย่าลืมล้างไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าเออเบกกิ้งโซดา
ค่ะ สารล้างน้ำส้ม
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดาก็ได้น้ำส้มก็ได้
เออ
มีทุกอย่างค่ะที่บ้าน
งั้นก็ล้างไว้ก่อน
เตรียมพร้อมแช่ไว้ก่อนทำกับข้าว ไปเห็นไหมเนี่ย อ่อนๆจังซี่นะดู ลมก็แรงแรงวันนี้
ลมแรง
วันนี้วันนี้ลมแรง ยอดของความอร่อย สุดยอดสุดยอด ตะกร้านี่ก็พอ พี่แพตตี้ถ้าพี่
เดี๋ยวพี่พี่อยู่ที่นี่
นี่นี่พี่คุณพี่ค่ะ
วิ่ง
พี่แพตตี้ถ้าพี่รีบพี่ไปพี่ไปก่อนนะ
พี่ไปก่อนนะเพราะเป็นห่วงอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปซื้อซื้อเกิดซื้อช้อปปิ้งช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็ทำกับข้าว
ใช่ค่ะ ใช่
ใช้ประมาณประมาณชั่วโมงกว่าจะเสร็จอ่ะสองชั่วโมง
ใช่ นั่นแหละพี่แพตตี้กลับไปเลยนะคะ
น้องจอยขอบคุณมากนะขอตัวก่อน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเอ้ยพ่อแม่พี่น้องไปพี่แพตตี้เป็นกลับไปเป็นสิฟ้าวไปเฮ็ดเอกับเขาวพุ่นน่ะ พุ่นนะกับข้าวส่วนพ่อปู่เพิ่นกินพ่อปู่เพิ่นสิมากินอาหารแลงนำ พุ่นนะเอ้ยโอ้ยฝากมาเก็บเอาเด้อไผสิมาเก็บเอานั่นนะเพราะว่าเขาเจ้าสิไถทิ่มแล้วจะแม่นข่อยเสียดายแห้งซะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอ้ย มาผ้าหักมื้อนี่ หักจังได๋ก็งามคือเก่าหั่นล่ะเบิ่งแน่นี่ หักแล้วจังเป็นเลาะโอ้ยเนาะ รีบมาเก็บเอาเพิ่นว่าน้องจอยเขาจะไถทิ้งแล้วเพิ่นโอ้ยเสียดายแห้งเด้ เฮ็ดจังไดเนาะ เจ้าก็สิฟ้าวไถทิ่มแท้ตุข่อยกำลังมีความสุขในการกินผัก พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ยจะสอนใด จะแม่นคักหลาย ก่อเป็นก่ออยู่พี่นะพุ่นน่ะ อืม ดังโป๊ะโป๊ะบ่พุ่นน่ะ สวยเลือกได้มื้อนี้ พุ่นน่ะ โอ้โหโหโห หักดังโป๊ะโป๊ะแล้วจ้ะหักกองหักกอง มื้อนี้ก็เลือกเอาแต่ยอดสวยๆมื้อวาน เอาไปเอาไปฝากหมู่หมดแล้วฝากน้องๆ เขาว่าขออีกในเด้อเพิ่นว่าค่ะ ฝากมาเก็บให้ซุมื้อหั่นล่ะ ว่าจังได๋เขามาไถจิ้มแล้วมันสิบ่ได้กินกันเสียดาย นั่นนี่ พุ่นน่ะ หักดักโป๊ะโป๊ะบ่ อุ้ย หักปลาสนั่นเลยว่าซั่นเถาะพุ่นน่ะ เฮ้ย โยนไว้โยนไว้ พี่สุวรรณกำลังย่างมา ตอนแรกบอกให้เราถ่าก่อนยันฝนตกไอ้ไอ้เล่า อุ้ย เป็นยังไงพุ่น มองไว้ น้องพี่โอนลง อื้อหือ อื้อหือ หักมันมือเลยจ้ะ ไม่ต้องกลัว มึงมึงพี่อ่ะ ง่ายกล่องเร็วไรพวกเจ้ากระตาไล่ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง กำลังเพิ่น กำลังมวนในการ หักผักของฟรี พุ่นน่ะ เฮ้ย อืม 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 เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว อืมซะเฮ้ยซะดะ ฮะ มาซะ ไม่เหี่ยวใส่ผักเอ็ดให้น้องละ อืม ฮะพุ่นละไปแล้ว เออไปหาเล่นทางพุ่น เบิ่งขวยตอกขวยตุนพุ่น มาวุ่นวายน้ำผักอ่ะ อือ มึงแน่พุ่นน่ะ เขาจะไถทิมแล้วจะแม่นเสียดายค่าแข้ง เอาผ้าหักต่ออีก โอ้ยเบิ่งเนี่ยพุ่น หักแบบ ลมก็แห้งคนลม นะ โอ้ มาเก็บเอาเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กินหมดแล้วบัดนี้ฮะ มันเขามา ไถจิ้มน่ะเสียดายคักเลยฮะ ดังโป๊ะโป๊ะเลยบ่บัดนี้พี่ นี่นะโอ้โอ้ อันนี้ อวบๆจั่งซี้เรานี่ตัดออกพ่อแม่พี่น้องจะเห็นก้านงามๆของเพิ่นเนาะเบิ่งแหน่เพิ่น นี่อวบๆจั่งซี้ก็ตัดออกนี่อ่อนขนาดนี้ ยอด ภาวนาอย่าฟ้าวเขาเจ้าไถถิ่ม <laughs> ขอจักอาทิตย์หนึ่งก่อนได้บ่แหน่นี่พุ่นน่ะ แต่ว่าช่วงนี้อากาศมันกำลังดี พุ่นน่ะแหน่พุ่นน่ะ ต้นพุ่นน่ะ ยอดเลยล่ะพุ่นน่ะ ของฟรีมีในโลก ดีนะที่ ผัวพี่สุวรรณเพิ่นมาถามเขาว่าเขาสิเอา จั่งใดเขาสิไถถิ่มหรือเขาปลูกไถถิ่มเขาว่า พุ่นน่ะเอ้ยพุ่นน่ะ นี่คือสวยเลือกได้จริงๆวันนี้เลือกก็แต่แบบนี้แหล้วจ้ะพุ่น สุดยอดสุดยอดพุ่น พุ่นน่ะ ซึ่งรักนักรักเก็บนั่งเก็บหักโป๊ะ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 พุ่นน่ะโอ้ยสุดยอดอีหลี งามคักงามแน่พุ่นเอ้ย ลักเก็บลักเด็ดบ่ได้ซัวพวกเจ้าเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลมมันแห้งเรื่องของเรื่องบ่แม่นหยังดอกจ้ะ ดังโคกคากโคกคากโคกคากอยู่ พุ่นน่ะเพิ่นสับลาบอยู่พุ่นพุ่น พุ่น น่าสิพามาเก็บอีกนะ เดี๋ยวมื้อนี้เล่มไปจักหน่อย พุ่นน่ะ สุดยอด มีแต่ยอดอ่อนๆอวบๆพุ่นน่ะ กินเข้าไป ยอด ปรุงเครื่องชูรสรสดีใส่ลงไป ผัดกับข้าวสวยร้อนๆ บอ ผัดยอด ผักกวางตุ้งฝรั่งนะจ๊ะเด้อ อืมสุดยอดสุดยอด มันก็ต้มไข่เป็ดจ้ะฝ้าวหิวข้าว ไม้สวยๆในครัว เก็บมา สดๆแล้วก็มาผัดเลยพุ่นน่ะ